พี่น้องว่าอีหยังนี่ พี่น้องว่าอีหยัง ฮะ กินได้บ่พี่น้องว่าท่ามกลางบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้าอยู่ไห้พี่น้องผมอันนี้เป็นป่าเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นโคกล้วนล้วน เป็นโคกล้วนล้วนพามาเที่ยวโคกย้อนหยังให้มาเห็นอันนี้นี่พี่น้องผม นี่เป็นผลไม้ไทย ถามว่ากินได้บ่ มาลองเบิ่งว่าเฮากินได้บ่ได้เนาะครับเนาะ มาลองเบิ่งว่าเฮากินได้บ่ได้ ฮะ แจ๋วพี่น้องผมอืม อืมเข้าโคกน้ำบ้ามีต้องมีแนวกินมีแนวได้ กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อ อืม อย่าเบิ่ง นี่อีก เก็บเข้าป่าครับเข้าป่าแล้วเขาเอิ้นบอกอีหยัง คันผู้ใดหูบอกบ้ามีมาในเด้อ เดี๋ยวสิเก็บสู้กินมีอีกบ่อยู่ไส อืม อืมฮึ เนี่ยครับต้นมัน นี่คือต้นมัน เขาเอิ้นบอกอีหยังบ้ามีบ่ฮู้ พี่น้องต้องเป็นคนบอกบ้ามี อืม เหยียบขวยขี่เขาเจ้าซะเนาะบาดเนี่ย เอา พี่ถึงครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับฝากติดฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้พี่น้องเด้อกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเฮ็ดให้เบิ่งสั้นๆว่ามีว่าสิหัดเฮ็ด YouTube Short นั่นล่ะหางเฮ็ดบ่เป็นกันพี่ใดพี่น้องผู้ใดฮู้ก็แนะนำบ่ามีมาแน่ครับขอบคุณครับ เฮ็ดสั้นๆน่ะนะเขาว่าเก็บ บักอีหยังบ่ฮู้พี่น้อง เอาต้นมันขอบคุณครับสวัสดีครับ